สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งชาวไทยและต่างประเทศครับ สวัสดีตอนเช้า ตอนเช้าซื้อกับข้าว
นี่แหละ
มีกับข้าวหลายอย่างขาย
โอ้ยมะกอกสวยมากดูดิ
หอม
อืมชิมดิ
ทางเหนือมีไหมมะกอก
ฮะ
ทางเหนือมีไหมมะกอกทางเหนือ
นี่
เออ
มะกอกแบบนี้เลยแหละ อย่างนี้เลยโอ้โห
เออ
เอายังเอายัง
ร่วงใต้ต้นโอ้โหเต็มเลย
ใครงง
อ๋อใส่บาตรใช่ไหมคะขอโทษที รอรอพระรออร่อยแล้วมามาใหม่
กับข้าวมีแกงฟักอ่อนใส่ปลาดุก สีสันน่าทานครับ แล้วก็มีน้ำพริกปลาช่อน น้ำพริกปลาช่อน กับผักต่างๆ
โอ้ว่าจะซื้อถ่านรีโมทไปไหนก็ลืม
สวัสดีตอนเที่ยงครับท่านผู้ชม ตอนเที่ยงมีเมนูอะไรไปดูกันเลยครับ กับข้าวตอนเที่ยง ข้าวกล่อง มีผลไม้ มีส้ม เป็นเมนูแกงปลาย่าง ปลานิลย่างจนสุก ปิ้ง สุกตากแดดแล้วมาแกง หอมๆ แล้วก็มี ฟักทอง ฟักทองนึ่ง มีฟักทองนึ่ง มีส้ม มีแกง ปลาย่างวันนี้ กินข้าวกันครับ กินตอนเที่ยง มีกับข้าวหรือยังครับ ปลาชิ้นใหญ่ๆ น่าทาน แซ่บๆครับ อร่อยทุกวันครับ กินหมดครับ แกงปลาย่าง วันนี้ มาหลายหัว สองหัว ซดน้ำแกงอร่อยๆ เข้มข้นอร่อยถูกใจ แซ่บๆด้วยกันวันนี้ครับ กับข้าวอร่อยๆหมาชิดซอยอยู่อร่อย ใส่หัวกระชายด้วยครับ ใส่ตะไคร้พริก น้ำปลาผงปรุงรส ไม่ได้ใส่ใบแมงลักครับ ใส่ต้นหอมด้วย กินด้วยกัน กินด้วยกันกับแกงปลาย่าง ก้างไว้น้องแมวครับ น้องแมวก็กินได้เหมือนกันครับ ก้างปลาย่าง กินฟักทองไปด้วยครับ ฟักทองก็ รสชาติอร่อยดีครับ มันๆ อร่อยๆส้มมากินทีหลังครับ แซ่บๆด้วยกันวันนี้ครับ วันนี้มีกับข้าวอย่างเดียวครับตอนเที่ยง ตอนเช้า กินหลายอย่างแล้ว ตอนเที่ยงเบาๆหน่อย แซ่บๆครับหัวปลาก็อร่อย แซ่บนัว วันนี้มีเมนูอะไรกินครับ ถ้ามีมี ก็กินแกงปลาย่างกันนะครับ แกงปลาย่าง หอมๆแซ่บๆครับ อร่อยดีครับวันนี้ อาจูมาคิซอโยอร่อยมากครับ แกงปลาย่าง ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ